เฮ้ย ทุกคน มันดังมาจากทางโน้น เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม เฮ้ย ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับน้ำนะคะ น้ำก็พาพี่ๆเพื่อนๆเข้าป่าเนาะน้ำเองก็หายไปนานนะคะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำเองก็ไม่ค่อยสบายนะ เพราะว่าน้ำเป็นไมเกรนเนาะอากาศร้อนจัดนะคะ เวลาน้ำโดนอากาศร้อนจัดๆเนี่ยไมเกรนจะขึ้นเนาะแล้วช่วงนี้ก็จะเป็น หน้าแล้งนี่แหละ แต่ว่าจะมีฝนตกบ้างนะคะ ยุงก็ค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าป่าที่นี่เป็นป่าไผ่นะคะ ทุกคนและวันนี้น้ำก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆไปยัง กระท่อมร้างนะคะ ในกลางป่าเนาะทุกคนแล้วก็กระท่อมร้าง ในป่าตรงเนี้ยมันจะมีประวัตินิดหนึ่งเนาะที่เท่าที่น้ำได้ยินมาก็คือชาวบ้านเนาะจะเล่ากันว่า ก็มีชาวบ้านคนหนึ่งนะทุกคนเขาได้ไปหาของป่านะคะ แล้วเขาก็เป็นไข้ป่าเนาะหลังจากนั้นเขาก็เดินกลับมาที่กระท่อมตรงนี้นะคะ แล้วเขาก็กลับมาเสียชีวิตตรงกระท่อมนะทุกคนแล้วก็มีชาวบ้านเขาได้เล่ากันมาเนาะว่า ตั้งแต่มีชาวบ้านคนที่เป็นไข้ป่าเขาได้ตายไปตรงนั้นก็ไม่เคยมีใครกล้ามาค้างอีกเลยนะคะ เพราะแต่ก่อนอะ เวลาชาวบ้านไปหาของป่าเขาก็จะสัญจรทางนี้เนาะแล้วเขาก็จะนั่งพักกันตรงนี้นะคะ ตั้งแต่ชาวบ้านคนนั้นตายนะคะ ก็ไม่มีใครกล้ามาพักเลย เพราะว่าเขาเจอนู่นเจอนี่นะน้ำเองก็ไม่รู้นะว่าจริงหรือเปล่าที่ชาวบ้านเล่ากันนะคะ น้ำเองก็จะมาพิสูจน์ดูเนาะว่าน้ำจะเจออะไรหรือเปล่านะคะ ทุกคนไม่ใช่ว่าน้ำมาลบหลู่และท้าทายนะคะ ทุกคนแค่น้ำมาพิสูจน์เฉยๆนะว่าน้ำเองจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะ ไปค่ะ ทุกคนนะไม่รู้ว่าลูกอะไรนะน้ำมาเจอลูก นี่นะหน้าตาคล้ายๆลูกมะพร้าวอ่อนนะคะ นี่เลย ก็จะหอมๆเนาะ หอมๆนะคะแล้วก็มันจะนิ่มๆอ่ะเวลาบีบอ่ะนี่ ไม่รู้ว่าต้นมันใช่ต้นนี้หรือเปล่า กลิ่นมันก็จะเหมือนมะม่วงสุกอ่ะทุกคนเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้อ่ะ จะหอมๆนะคะน้ำแต่ว่าน้ำคาดว่าน่าจะเป็นต้นนี้นะ นี่ต้นมันนะคะนี่ อ๋อสูงอยู่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนเคยเห็นหรือเปล่า กินได้หรือเปล่าไม่รู้นะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย เดี๋ยวน้ำจะลองผ่าดูนะ เฮ้ยทำไมน่ากินจัง ข้างในเหมือนละมุดเลยอ่ะ นี่ทุกคนข้างในมันเหมือนละมุดเลยอ่ะ แล้วก็หอมมาก แต่ไม่กล้ากินนะไม่เคยกิน นี่เนื้อข้างในมันจะเป็นอย่างนี้นะ เหมือนละมุดเต๊ะ ไปดีกว่าทุกคนเสียเวลา และแล้วน้ำก็มาถึงกระท่อมกลางป่าแล้วนะทุกคนนี่เลย โอ้ เงียบๆเนาะ นี่เลยนะคะ โอ้ขยะเต็มไปหมดเลยทุกคน เห็นไหมเอ่ย ขยะเต็มไปหมดเลยอะ โอ้ กลางวันก็ยังมีคนสัญจรอยู่นะแต่เวลากลางคืนเนี่ยจะเงียบๆมากทุกคน นี่เนาะ เป็นบรรยากาศที่แบบว่าเงียบมากๆเดี๋ยวน้ำคิดว่าเดี๋ยวน้ำจะ เฮ้ยเสียงอะไรอะทุกคน ทุกคนได้ยินไหม เสียงเหมือนคนฟันไม้นะคะ ดังอยู่ข้างบนเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า เสียงเงียบไปแล้วนะโอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำจะเก็บขยะแล้วก็เผาขยะก่อนนะคะมาเดี๋ยวเรามาเก็บขยะกัน เสียงอะไรก็ไม่รู้ ทุกคนได้ยินไหมเอ่ยเมื่อกี้ แต่น้ำคิดว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่านะ อ๋อ ดังมาจากข้างบนทุกคน ทุกคนได้ยินไหมเอ่ย แต่น้ำคิดว่าน่าจะเป็นเสียงสัตว์ป่าแล้ว ไม่น่าจะมีอะไร ไปเดี๋ยวเราเก็บขยะกันดีกว่า เอาทุกคน ไปใช้ไม่ติดเฉยเลย เอาไง ตายแล้ว ไม่ติดอะทุกคน หลังจากนี้น้ำเองก็จะนั่งพักผ่อนสักพักหนึ่งเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้ำจะกินน้ำกินท่าก่อนนะคะโอเคไฟของเราก็ติดแล้วนู่นเลย น้ำได้เก็บขยะหมดแล้วเนาะ โล่งแล้วโล่งแล้วนี่ไม่มีขยะแล้วนะคะ รู้สึกว่าทางตรงนี้จะเป็น สามแพร่งด้วยนะทุกคน ไม่รู้ว่า ค่ำคืนนี้น้ำจะอยู่ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ร้อนนะทุกคนร้อนมากๆ เสียงอะไรอะทุกคน เสียงอะไรอะ ร้อนมากๆทุกคน และระหว่างที่น้ำเดินมา เรามานั่งพักตรงนี้เนาะ แล้วก็ตอนเก็บ ขยะนะคะ น้ำก็จะได้ยินเสียงเรื่อยๆเลย เสียงเดินมั่งเสียงตัดไม้มั่ง แล้วก็ เสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคน ไม่รู้ว่า น้ำจะนอนได้หรือเปล่าเนาะ ถ้านอนไม่ได้เดี๋ยวน้ำก็จะเดินอาจจะเดินทางกลับนะคะ มืดไวมากทุกคนมืดไวมาก เพิ่ง6 โมงเองนะ แต่มันดูมืดแล้วอะ ที่นี่ก็จะมีชาวบ้านเล่ากันมาเนาะ ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนได้ยินเสียงไหมคะ น้ำว่าแล้วว่าทำไม กลางคืนชาวบ้านถึงไม่กล้าสัญจรหรือนอนพักกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าเหมือนจะได้ยินเสียงเรื่อยๆเลยเนาะไม่รู้ว่า กล้องจับเสียงได้หรือเปล่านะทุกคน แต่ระหว่างที่น้ำนั่งอยู่เงียบๆแล้วน้ำก็ เอียงหูฟังนะคะ ก็จะได้ยินเสียงเรื่อยๆเลยทุกคน น้ำจะได้ยินเสียงเรื่อยๆเลย ตอนนี้เพิ่งจะ6 โมงเองนะทุกคน เพิ่งจะ6 โมงนะคะ โอเค เดี๋ยวน้ำจะนั่งอีกสักพักหนึ่งเนาะ เดี๋ยวน้ำจะนั่งดูอีกสักพักหนึ่งนะคะ ว่าน้ำจะได้ยิน อะไรอีกไหม เสียงมาเรื่อยๆทุกคน เสียงมา เลย น่ากลัวอยู่นะ น้ำ เหมือนได้ยินคนคุยกันตลอดเวลานะทุกคน ไม่รู้ว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่า แต่ถ้าถามว่าน้ำกล้ากลับ ไปคนเดียวไหมกล้านะคะทุกคนกล้านะน้ำกล้ากลับนะ ทุกคนได้ยินไหม เสียงตัดไม้ ดังมาจากข้างบนนู้นนะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมคะ ถ้าน้ำอยู่ไม่ได้ น้ำขอเดินกลับดีกว่านะทุกคน น้ำบอกไว้เลยระหว่างเดินทางกลับอันตรายนะคะ เนาะ ลมไม่มีเลยนะคะทุกคนไม่มีลมเลย ใบไม้นี่คือ ไม่ดิ้นเลยอะ ไม่ดิ้นเลย ตอนนี้น้ำก็ไม่ได้ยินเสียงอะไรแล้วเนาะ แต่ว่าน้ำยังได้ยินเสียงเหมือนคนยังคุยกันนะคะ ดังอยู่ข้างบนไกลๆนู่น เนาะ ทุกคนได้ยินหรือเปล่านะไม่รู้นะ แต่น้ำได้ยินอยู่ไกลๆนะคะ อยู่ไกลๆ น้ำเองก็นั่งมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนาะ เสียงพูดคุยกันก็ยังไม่หายนะทุกคนก็ยังดังอยู่เนาะ แต่ว่ากล้องอาจจะจับเสียงไม่ได้นะคะทุกคน เนาะ ในป่าเนี่ยมันก็มีสิ่งลี้ลับอะไรทั้งนั้นแหละทุกคนเนาะ อยู่ที่บางคนอาจจะเชื่อบางคนก็ไม่เชื่อนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนได้ลงมาสัมผัสเหมือนน้ำสัมผัสอะ ทุกคนจะรู้เลยว่ามีหรือไม่มีนะคะ พอระหว่างที่น้ำนั่งเงียบๆนั่งน้ำฟัง นั่งฟังนะคะก็จะได้ยินเสียงนู่นเสียงนี่นะคะ แต่ว่าบางทีกล้องอาจจะจับไม่ได้เนาะ เสียงเดิน เสียงเหมือนอะไรตกสักอย่าง เสียงเหมือนคนพูดกันอะไรประมาณนี้เนาะ นะคะ แล้วก็จะได้ยินเสียง พวกแมลงอะไรแบบนี้นะจิ้งหรีด จักจั่นอะไรแบบนี้นะคะ ในป่าเนาะ ตอนนี้น้ำได้นั่ง สักพักหนึ่งเดี๋ยวน้ำจะลองนั่งอีกสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามา นั่งดูว่าเราจะได้ยินอะไรอีกไหมเนาะ น้ำยังได้ยินคนคุยกันอยู่เลยนะทุกคน เสียงเหมือนคนพูดกันนะคะ เมื่อกี้น้ำได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ทุกคน ดังมากๆ ดังแบบว่า น่ากลัว ดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยนะทุกคน ดังมาจากทางนู้นนะ น้ำรีบลุกขึ้นคว้ากองฟืนแล้วก็ส่องดูเนาะว่ามันคืออะไรนะคะ แต่น้ำก็ไม่เห็นอะไรเลย แต่เฮ้ย ทุกคน มันดังมาจากทางนู้น เฮ้ย ทุกคนได้ยินไหม ดังมาจากทางนู้นเลย ในความมืดเลย โอ้ยน่ากลัว ไม่รู้ว่าน้ำจะอยู่ได้หรือเปล่านะทุกคน ตอนนี้ เอาไงดีแล้ว เตรียมพร้อมดีกว่า ทุกคนคิดว่ามันเป็นเสียงอะไรอะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวน้ำขอเก็บของก่อนนะคะ น้ำเตรียมตัวเก็บของก่อน ไม่รู้ว่าเสียง อะไรก็ไม่รู้ โอเค ตอนนี้น้ำเก็บของแล้วนะคะ เดี๋ยวน้ำจะฟังอีกครั้งหนึ่งนะว่ามันเป็นเสียงอะไร เสียงแบบ น่ากลัวมากทุกคน น่ากลัวมากๆ เงียบไปแล้วเนาะเสียง เดี๋ยวน้ำเอาไฟฉายก่อน ส่องไปทางนู้นทุกคน น้ำส่องไปทางนู้น ดังมาจากทางนู้นเลย แต่น้ำก็ไม่เห็นอะไรนะ เฮ้ย มันเข้ามาใกล้อะทุกคนทำไง เหมือนเสียงมันเข้ามาใกล้อะทุกคนทำไงอะ หรือว่าน้ำต้องเดินทางกลับเลย ทุกคนเสียงมันใกล้เข้ามา ทุกคนเห็นไหม เหมือนน้ำเจออะไรแวบๆอะ เฮ้ย ทุกคน อุ๊ย มันตัดน้ำมา เดี๋ยวน้ำขอแอบก่อนนะแอบดูก่อน ทุกคน เสียงมัน มาใกล้แคมป์เลยนะ ตอนนี้เสียงดังตรง กระท่อมเลยอะกระท่อมเลยทุกคน น่ากลัวมาก น้ำคาดว่า น้ำคงจะนอนไม่ได้เนาะ น้ำคงจะนอนไม่ได้นะคะ ตอนนี้เสียงเงียบไปละ น้ำออกมาจากกระท่อมได้สักประมาณระยะหนึ่งเนาะ ตอนนี้ไฟที่ติดไว้ก็ ไม่รู้อยู่ๆดับไปได้ยังไงทุกคนเนี่ยเดี๋ยวน้ำจะให้ดู เห็นไหม แสงไฟไม่มีแล้ว หายไปเลย แสงไฟหายไปเลย ตกลงน้ำนอนไม่ได้นะ น้ำนอนไม่ได้เนาะ น้ำคงต้อง เดินทางกลับบ้านนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวน้ำขอเดินทางกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ ไปค่ะ เราเดินทางกลับบ้านกันดีกว่าไป โอเค เดี๋ยวเก็บของ ไปค่ะ กลับบ้าน